ถึกใจหลายเด้ครับ มามามา มาเก็บเห็ดนำกันครับ ดี อะไร ว้าว ว้าว แกงเห็ดระโงกใส่เห็ดแดง ดีเห็ดระโงกสดๆเลยครับ
จังบ่ติดหม้อ
แกงเห็ดระโงกเราก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับพี่น้องว่า มาเด้อครับ ซดน้ำ แกงเห็ดระโงกนำกัน เมนูง่ายๆบ้านๆครับ
แกงเห็ดระโงกบ้านเรา
แกงเห็ดระโงกข้าวเช้ามื้อนี้ครับ
บ่ยกโป้ยก็แล้วพะยะ
มาเด้อกินกันเด้อแซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับนี่นะกำลังนึ่งข้าวอยู่ กำลังสิออกไปเก็บเห็ดครับนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ด
เขากำลังสุกละกำลังขึ้น เขาสุกแล้วก็แกงเห็ด
เอาอีแม่ออกไปก่อนแล้วบ่
ไปแล้ว
บ่ เดี๋ยวท่าเบิ่งในกระต่ายายพลครับ เลาสิได้หลายปานใด
จ้าสวัสดีจ้า
มาเบิ่งนำยายพลครับ
เก็บเห็ดแต่แต่เห็ด รุ่นยายพลนี่ล่ะมื้อนี้
นี่
ได้แต่รุ่นยาย
ได้ผักออกแบบพอดีได้ผักออกแบบมาแกงใส่เห็ดระโงกพร้อม
อืมอืม อืม
เห็ดระโงกบานครับ เห็ดตะไคร้ก็ได้อยู่
อืม ได้หลายอยู่
หลายเติบอยู่เดะครับ
<laughs> ไปเก็บเห็ดเนาะก็ได้คือเจ้าของนั่นล่ะ <laughs> พญานาคเราได้ได้หลายมื้อนี้
อันนี้กระตาพญานาคครับโอ้เราได้เห็ดตะไคร้
อืม อืม อืม
ปาด หนักอึ้งตึงเลย นี่พอดีเอาจูมเห็ดตะไคร้หน่อยไปแกงพร้อมครับ เห็ดตะไคร้ดี เห็ดระโงกก็ได้อยู่ อืม นี่ครับ นี่นะใส่ข้าวซะก่อนครับ ปาดนึ่งข้าว
หลายละ กินจังอิ่ม
กินหลายคนเนาะ
หลายคน
สามกระติบครับ
สามกระติบแล้ว ใส่สองกระติบมันบ่อยากนั่น เปิด
กินหลายคนลูกน้องก็หลายพร้อม เมนูมื้อนี้ครับ แกงเห็ดระโงกใส่เห็ดแดง ดีเห็ดระโงกสดๆเลยครับ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันครับวันนี้ ใส่ใบผักอบแอบครับ มันสิเฮ็ดให้ส้มพอดีครับ ใส่น้ำปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึก สูตรแซ่บโหน่งลงไปพร้อมครับ นี่แหละครับเคล็ดลับความนัวอยู่หม้องนี้ละ สำหรับสูตรแซ่บโหน่งนี่สิฟ้าสีส้มเด้อพี่น้อง หอมโหน่งหอมกลิ่นข้าวคั่ว รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมบ่มีกลิ่นคาวเหมาะสำหรับคอปลาร้าตัวจริงเลยแหละครับเฮ็ดอาหารเหนือหรือว่าอาหารอีสานซุปอ่อมแกงเห็ดป่นลาบได้เบิดนี่มื้อนี้ใส่แกงเห็ดระโงกนี่เฮ็ดเมนูบ้านๆครับเมนูง่ายๆให้เป็นเมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษเลยครับ นี่เลย น้ำปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึก สูตรแซ่บโหน่งครับนี่แซ่บโหน่งแซ่บโหน่งถ้าพี่น้องสนใจอยากเลือกซื้อเลือกหามาไว้ติดครัวเด้อครับสำหรับปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึกทั้งสองสูตรครับอันนี้สูตรแซ่บโหน่งและก็อีกสูตรแซ่บนัวฝาสีแดงครับหาซื้อได้เด้อตามร้านค้าใกล้บ้านของพี่น้องหรือว่าตลาดสดครับหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปบ่ว่าสิเป็นทางออนไลน์ครับ Squid Band Official Lazada หรือว่า Shopee ครับเลือกซื้อเลือกหากันได้ง่ายๆครับ
ผักนั่งหลักลงไป
แกงเห็ดบ่ใส่ผักอีตู่มันบ่แซ่บเดะ
โอ้ยจักหน่อยครับ
หม้อฟดแล้วครับ
เฮ้ย ติบข้าวไว้ท่าแล้วเดะ แกงเห็ด
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน มันฟดจักหน่อยก่อน
ยายพลหิวข้าวแล้วครับ
<laughs> ฝ่าวหิวหลาย
สวยล่ะเนาะ
ซิมมือหน้าบานนี่
เป็นจั่งใดรสชาติ
โอ้แซ่บละแซ่บละบ้องป้องบานนี่
แซ่บแล้วบ่
แซ่บละไปไปบานนี่
แกงเห็ดระโงกเราก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะครับพี่น้องว่า มาเด้อครับ ซดน้ำแกงเห็ดระโงกนำกัน
<chuckles> อายทวน ๆ อยู่
เมนูง่ายๆบ้านๆครับ
แกงเห็ดระโงกบ้านเรา
แกงเห็ดระโงกข้าวเช้ามื้อนี้ครับ
บ่ยกโป้ให้กันเด้อพะยะ
เด้อกินกันเด้อแซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บ สดร้อนๆครับ
ลากลากเลยเห็ดละโงกหมู่นึงค่ะ
นู่นนั่นบ่
อืมนู่นนั่นล่ะ
มันออกดีอยู่แล้วบอลหัน
เห็นหมู่แรกหั่นเห็ดละโงกเหลืองออกจากไข่สักลากอยู่เนาะ ได้สิบกว่า ย่างลงมาอีกมาพ้อเห็ดละโงก เห็ดละโงกบาน เต็มกระตาพอดีเลย
ส่วนมากมันจากบ้านละมื้อนี้มันหลายมื้อแล้ว
อีกสองหมู่
ปีนี้ออกห่างๆเฮ็ดก็ได้ มีอยู่หักมีห่างๆ
เฮ็ดลูกไผ่กับยาเนาะ อืมเฮ็ดดอกเดียว
มองมองมันหลายก็หลายอยู่
อืม
ออกหาดอกหกดอกอยู่บ่แม่นดอกเดียวเด้
นี่ดูย่างก็ได้อยู่นี่ล่ะ
แม่น
ครับสวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันแต่เช้าอีกแล้วเด้อครับ มามามาเก็บเห็ดระโงกนำกันครับ เริ่มต้นกันด้วย สามจูมครับ ว้าว ครับ อีกสองครับ งามอยู่ครับ ดีครับ ข้างๆกันครับ อีกสองครับ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ กำลังพอดีงามนะครับมูนี่ อีกสองครับยี่เกียนี่ ดี อีกสี่ครับ โอ้นี่ดี <laughs> ห้าครับ สองครับ ทำความสะอาดสวยงามครับ เท่าไรเนาะ สองสาม สี่ครับอยู่นี่ นี่ ว้าว ถึกใจหลายเด้ครับ มามามา มาเก็บเห็ดนำกันครับ ดี อะไร งามๆเลย อีกสองครับ อ๋ออีกสามครับ ว้าว อีกห้าครับ ครับหลังจากเข้าไปเก็บเห็ดครับ มาเบิ่งสรุปผลงานมื้อนี้ครับ นี่ดีผลงานมื้อนี้ นี่ หลายเติบบ่ครับ ทั้งเหลืองทั้งขาวครับ แต่ดอกพอดีงามเลยครับ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณพี่คุณน้องที่อยู่ร่วมกันจนจบเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณอีก หนึ่งผู้ร่วมเดินทางครับนั่นคือน้ำปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึกครับ ที่ซอยเฮ็ดเมนูบ้านๆง่ายๆครับ เป็นเมนูพิเศษสำหรับคนพิเศษเนาะครับจังใดก็จังพ้อกันมื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ